เวลาที่คุณไปสระว่ายน้ำคุณเคยจินตนาการว่ามีปีศาจใต้น้ำหรือเปล่า ผมเคย ตอนที่ผมอยู่ชั้นประถมตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมเริ่มหัดว่ายน้ำแม่ผมก็สมัครคอร์สว่ายน้ำให้และก็สมัครสมาชิกรายเดือนสระว่ายน้ำคือครูสอนว่ายน้ำเนี่ยไม่ได้โคกับทางสระว่ายน้ำก็เลยต้องสมัครแยกกัน ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งครูสอนว่ายน้ำไม่มาและผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาไม่มาผมก็ไปสระว่ายน้ำตามปกติ พอไปถึงสระก็ไม่มีใครเลยไม่มีใครอยู่มีผมคนเดียว ผมก็ไม่รอช้าเข้าไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำในห้องแต่งตัว ที่นั่นก็เงียบมากแทบไม่มีเสียงอะไรเลยแล้วคุณก็รู้ใช่ไหมว่าห้องเปลี่ยนชุดเนี่ยมันก็จะเห็นขาด้านล่างได้ ตอนที่เปลี่ยนชุดอยู่ผมก็จินตนาการว่าอยู่ดีๆก็มีเสียงคนเดิน ตอก แตก ตอก แตก ก้มไปมองรอบๆก็ไม่เจออะไรแต่พอหันกลับมาที่ประตูกลับเจอขาคน เฮ้ยขาใครวะ สมองผมมันก็รีบประมวลหาเหตุผลมารองรับ เป็นวิญญาณเด็กที่จมน้ำตายที่นี่หรือเปล่าหรือว่ามีคนเข้ามา แต่เอ๊ะเมื่อกี้ก็ไม่เห็นใครนะ รู้ตัวอีกทีขาคู่นั้นก็หายไปแล้ว ไม่น่าจะ work ละอยู่ในนี้น่ากลัวชะมัดไปข้างนอกดีกว่า ผมก็รีบเปลี่ยนชุดให้เสร็จแล้วก็รีบออกจากห้องเปลี่ยนชุดทันทีมานั่งที่เก้าอี้ริมสระว่ายน้ำเพื่อรอครูฝึกแต่ครูฝึกก็ไม่มาสักทีเมฆก็เริ่มตั้งเค้าท่าจะฝนตกบรรยากาศก็มืดๆครึมๆ อืมเอาไงดี นั่งรอนานก็เบื่อลงไปเล่นน้ำสักหน่อยดีกว่าผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเลยจะลงไปเล่นน้ำแต่ว่า พอมองไปที่สระน้ำสมองผมก็จินตนาการไปอีกว่ามีเงาอะไรดำๆใต้น้ำใหญ่ๆว่ายไปมาอยู่ หรือว่ามันจะเป็นจระเข้ หรือว่ามันจะเป็นฉลามหรือว่ามันจะเป็นสัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึก ทำเอาผมไม่กล้าลงไปในน้ำเลย ผมก็นั่งรออีกสักพักฝนตกผมจึงกลับบ้าน สัปดาห์ต่อมา ผมก็ไปเรียนว่ายน้ำตามปกติ คราวนี้ครูเขาก็มาละเขาก็เริ่มจากให้ผมฝึกกลั้นหายใจใต้น้ำโดยการยืนในน้ำนี่แหละแล้วก็ก้มหน้าลงไปให้ตาจมูกปากอยู่ใต้น้ำแล้วตอนที่ผมฝึกกลั้นหายใจใต้น้ำอยู่นั้นสมองผมมันก็เริ่มจินตนาการไปอีกว่ามีมือแห้งๆสากๆค่อยๆยื่นมาจะจับขาผม ทำให้ตอนที่ผมฝึกกลั้นหายใจใต้น้ำนี่กลั้นได้แป๊บเดียวตลอดเลย สเต็ปต่อมาครูเขาก็ให้ฝึกกลั้นหายใจใต้น้ำแบบลงไปทั้งตัวผมก็ทำตามครูฝึกโดยไม่รอช้าและเมื่อกลั้นหายใจไปสักพักออกซิเจนในเลือดใกล้จะหมดแล้วสมองตัวดีก็จินตนาการว่ามีผีผู้หญิงผมยาวที่จมน้ำตายค่อยๆว่ายเข้ามาหาผม และก็นั่นแหละผมก็กลั้นหายใจใต้น้ำได้แป๊บเดียวเหมือนเดิม เออ แต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าตอนที่แบบแว่นตาว่ายน้ำมันเป็นฝ้า ครูเขาก็บอกว่าให้เอาน้ำลายมาถูข้างในแว่นแล้วฝ้าจะหาย ผมก็ดันเชื่อนะ ถูน้ำลายใส่แล้วก็ใช้นิ้วถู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 แต่สุดท้ายมันก็เป็นฝ้าอยู่ดีไปเอาความเชื่อนี้มาจากไหนครับครู และนี่ก็คือประสบการณ์สระว่ายน้ำของผม ใครมีประสบการณ์แบบไหนก็อย่าลืมมาแชร์กันนะ และก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลย สำหรับวันนี้ไปละ สวัสดีครับ รอดูอะไรกันอยู่